ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความ
อโหสิกรรมให้กับผมด้วยนะขอรับคุณบุงา
เดชไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับแม่บุหงา จะขออโหสิกรรมทำไม
คนเราไม่รู้หรอกขอรับว่าไปทำให้คนอื่นไม่พอใจด้วยกายวาจาใจตอนไหน แล้วเรื่องที่คุณมาลัยจะไปสอนหนังสือที่เกาะหมากหรอขอรับ
แม่บุหงายังไม่ได้บอกรายละเอียดเลย กลับมาเกิดเรื่องซะก่อน ตอนนี้ฉันมืดแปดด้านแล้วละเดช
คุณมาลัยไม่ต้องคิดมากนะขอรับต่อให้คุณมาลัยไม่ได้งานที่เกาะหมาก กับผมก็จะไปทุกที่ที่มีคุณมาลัย
จริงด้วยเดช
จริงขอรับ
เอ็งว่าอะไรนะ
ตกลงเองตัดสินใจได้หรือยังว่าจะไปด้วยกันกับข้าไหม แต่ข้าอยากให้เองไปด้วยกันจริงๆนะ
ข้าก็คิดเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วตอนแรกข้าก็อยากไปกับเองนั่นแหละแต่ตอนนี้เองมีคุณมาลัยต้องดูแล ถ้ามีข้าเพิ่มไปอีกคนโอ้ยข้าไปเป็นภาระเองซะเปล่าๆ
หมายความว่าเองจะอยู่ที่นี่ต่อ
อืม ข้าขอให้เองกับคุณมาลัยโชคดีก็แล้วกัน แค่อย่าลืมข้าก็พอรู้เปล่า
ข้ารักเองเหมือนน้องสาวแท้ๆ เอางี้แล้วกัน ไว้ข้ากับคุณมาลัยตั้งตัวได้เมื่อไหร่ ข้าสัญญาว่าจะมารับเองไปอยู่ด้วย
ข้าได้ยินแค่นั้นข้าก็ชื่นใจมากแล้วเว้ย ข้าจะรอเองมารับก็แล้วกันนะ
อืม
ว่าแต่ว่า คุณหลวงจะยอมให้เองกับคุณมาลัยออกจากเรือนนี้ได้ง่ายๆหรือ
ไม่ยอมก็ต้องยอม
อืม
โอ้ย เมื่อไหร่แจ่มจะมาจากตลาดวะเนี่ยเมื่อยจะแย่อยู่แล้ว เดช
คุณหนูเมืองของไอ้เดช
คิดถึงลูกแล้วไม่คิดถึงแม่บ้างเหรอจ๊ะ
คุณลำเพลินต้องรักลูกให้มากๆนะขอรับ ลูกเป็นคน ไม่ใช่แค่สมบัติ โตขึ้นมาจะได้ดูแลคุณลำเพยด้วย
เดชพูดอะไรฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
กระผมขอโทษนะขอรับ
เป็นอะไรของมันวะ พูดอย่างกับจะไปตาย โอ้ย เมื่อไหร่จะหลับวะเนี่ย จะได้ไปนอนสักที
ความรักที่สวยงามในยามที่ได้
ดีที่บุญเก่ายังมี คุณหลวงถึงได้เมตตามาสู่ขอให้ฉันแต่งงาน มิเช่นนั้นป่านนี้ชีวิตฉันจะเป็นยังไงฉันยังไม่รู้เลยเจ้าค่ะ
อย่าเรียกว่าเมตตาเลยแม่มาลัย เรียกว่าฉันโชคดีต่างหาก ที่จะได้แม่มาลัยมาเป็นศรีเรือนให้ ฉันสัญญา ว่าฉันจะดูแลแม่มาลัยเป็นอย่างดีจากนี้ไปจนตลอดชีวิต นับแต่นี้นะ สุขทุกข์ของแม่มาลัยก็คือสุขทุกข์ของฉัน แม่มาลัยจะไม่เสียใจเลยที่เลือกฉัน
เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลม
ใจเย็นๆก่อนสิแม่มาลัย ลองคิดดีๆก่อน
คุณหลวงคิดได้ยังไงเจ้าคะถึงให้เมียตัวเองไปนอนกับผู้ชายคนอื่นน่ะนี่มันหยามเกียรติลูกผู้หญิงมากเกินไปแล้วนะเจ้าค่ะ
แต่เรื่องนี้จะไม่มีใครรู้เห็น ถ้าสำเร็จ ฉันกับแม่มาลัยก็จะสบายกันไปทั้งชาติเลยนะ
ความรักที่แสนดี
คุณหลวง คุณหลวง
ต้องการและปรารถนา
คุณหลวง คุณหลวง
ให้ได้
คุณหลวง ฉันยอมแล้วก็ได้เจ้าค่ะ
อาจกลายเป็นความมืดมนหากว่ารักมากล้นจนบังตาเรา
ฉันยอมมีลูกกับเดชก็ได้เจ้าค่ะ
แม่มาลัย ขอบใจมากแม่มาลัย
จบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลมหายใจ เธอจะบอกอีกไหมว่าคำคำนี้ คือสิ่งที่ต้องการ
คุณหลวง
ยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม
เงินส่วนแบ่งของผมอยู่ที่ไหน
เดชฉันบอกแล้วไงว่าฉัน
คุณหลวงไม่ต้องมาถ่วงเวลา ถ้าคืนนี้คุณหลวงไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้ ก็ผมก็จะไปจากเรือนร่มงิ้วอยู่ดี กับผมนี่มันโง่จริงๆไม่น่าเชื่อลมปากของคุณหลวงเลย
เดชเดชนี่เดชเดช เดชไม่นึกถึงบุญคุณที่ฉันเคยชุบเลี้ยงเดชมาเลยเหรอ
ก็ผมตอบแทนบุญคุณของคุณหลวงด้วยการมีลูกกับคุณลำเพยเพื่อให้คุณหลวงได้สมบัติของเจ้าคุณพ่อแล้วถือซะว่าเราไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว
แล้วเดชจะยอมทิ้งลูกตัวเองไปได้จริงๆหรือ ลูกเดชยังเล็กอยู่เลยนะ
คุณหลวงต้องการให้กับผมรักและหลงลูกจนไปจากที่นี่ไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆดังนั้นกับผมรีบไปเสียตอนนี้จะดีกว่า
เดชร้อยเดชนี่นี่นี่ไม่ไม่นี่ฉันรักเดชนะ เดชอย่าทิ้งฉันไปเลยอะเดชเป็นของฉันคนเดียวฉันไม่ยอมให้เดชไปไหนทั้งนั้นอะปล่อย เดช นี่นี่นี่ไม่ไม่นี่แต่ฉันไม่ยอมอะปล่อยฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
คุณหลวง
นี่นี่ฉันรักเดชนะเดชเป็นของฉันคนเดียวฉันไม่ยอมให้เดชไปไหนทั้งนั้นอะ
คุณหลวง ถ้าคุณหลวงจะฆ่าคุณมาลัยฆ่ากับผมให้ตายซะก่อนจะดีกว่า
มึงอย่าคิดว่ากูไม่กล้านะไอเดช
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube ช่อง แปด นะครับ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป